สวยแซ่บเว่อร์
มาแล้วค่ะกับรายการสวยแซ่บเวอร์ช่วงนี้นะคะ
สวยแซ่บเวอร์
ช่วงมินนี่ดีสวยกันแบบแซ่บๆค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์มินนี่ดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ อ่ะพูดไปละกันวันนี้
โอ
รู้สึกเห้นื่อยรู้สึกโรยเพราะว่ามันเป็นแบบปลายสัปดาห์เจ้
เหรอ
และช่วงนี้ก็ต้องปาร์ตี้มากนะ
ปาร์ตี้ด้วยเหรอ
เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่า
เออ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 
มันเป็นปลายอาทิตย์หลายๆคนเครียดมาทั้งอาทิตย์หลายๆคนอยากปลดปล่อยจะมาแบบว่า
อืม ค่ะ อืม
กินนมนอนสองทุ่มหลับไม่มี
โอ้ไม่เป็นไปไม่ได้
แต่ตื่นมาเครียดนะ
อ่า
อากาศเปลี่ยน
อืม
กลางวันบางทีโอ้โหฝนตกกระหน่ำเลย
ค่ะ
พอบ่ายๆค่อยๆไปโอ้โหแดดร้อนจัดเจ้
เออจริงจริงจริง
สภาพผิวหน้าเราบางทีมันปรับตัวไม่ทันตามสภาพอากาศนั้นเกิดอาการผดผื่นขึ้นมาทำยังไงเดียเครียด
ค่ะ ทำยังไงง่ายมากนะคะระหว่างวันคุณสามารถหยดผลิตภัณฑ์มินนี่ดีได้นะคะหยดเข้าไปที่หน้าค่ะเสมือนกับเป็นน้ำแร่นะคะติ้ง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 เข้าไปที่หน้าเลยแต่ว่าผลิตภัณฑ์มินนี่ดีตัวนี้จะทำให้หน้าของคุณนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็รู้สึก bling bright แล้วก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยยิ่งกว่าความสดชื่นคือตัวมินนี่ดีเนี่ยมันจะเป็นสเต็มเซลล์แล้วซึมเข้าสู่หน้ามันจะทำให้หน้าของเราเกิดการฟื้นฟูหนึ่งเลยเครื่องสำอางจะเกาะติดหน้าขึ้นถ้าคุณแบบว่าอยากจะทามินนี่ดีระหว่างวันและนะคะมันจะทำให้หน้าของคุณรู้สึกฉ่ำน้ำขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ หุยชอบนะ
อ่า
ชอบคำว่าฉ่ำน้ำเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมหลายๆคนบอกเฮ้ยดูซีรีส์เกาหลี
ค่ะ
ทำไมนางเอกเนี่ยคิมแตฮีเนี่ยผิวมันฉ่ำน้ำจังเลยคิมแตฮี
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ อ๋อคิมตาฮี
คิมแตฮี
ค่ะโอเค
นะฮะแต่ว่าโอเยเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าบางทีเขาไม่ได้ใช้นี่นะเจ้ไฮไลท์แบบบ้านเรานะเขาเป็นความฉ่ำจากการที่ผิวมันสุขภาพดีใช่ไหม
อืม อ่า ฉ่ำจากข้างใน ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครที่อยากจะหน้าใสแบบเกาหลีใครที่อยากจะโชว์ผิวใสผิวสดได้นะคะแม้กระทั่งไม่แต่งหน้าหรือแต่งหน้าก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์มินนี่ดีได้ผลิตภัณฑ์มินนี่ดีตรงนี้บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะทำมาจากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์
อืม
Swiss Garden ดึงเอาเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์มาบรรจุอยู่ในขวดผลิตภัณฑ์มินนี่ดีตรงนี้นะคะซึ่งเจ้าขวดขวดนี้นะคะสามารถที่จะใส่ผลิตภัณฑ์มินนี่ดีได้เข้าไปแบบเต็มขวดจุๆให้คุณใช้ได้นะคะแค่วันละหนึ่งหยดก่อนนอน
ค่ะ อืม
ใครที่หน้าใหญ่หรือมีปัญหาเยอะก็สามารถทาทั่วหน้าวันละหนึ่งหยดสองหยดสามหยดแล้วแต่ปัญหาหน้าแต่ใช้ครั้งเดียวก่อนนอนบางคนโอ้โหทาตอนกลางคืนตื่นเช้ามาหน้ามันฉ่ำหน้ามันตึงหน้ามันเสียหน้ามันใสมากตอนเช้าทาได้อีกไหมพี่มิ้นได้ค่ะถ้าไม่กลัวเปลืองก็ใช้ได้เพราะอะไรถึงทำได้เพราะว่าสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวตัวนี้นะคะได้รับการรับรองมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะว่ามีผลงานวิจัยรับรองมาแล้วว่าเขาสามารถที่จะมีเซลล์ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดทาปุ๊บสามารถซึมลึกเข้าไประดับชั้นเซลล์ของมนุษย์ได้การทำงานคือหนึ่งไปทำให้คอลลาเจนบนผิวของเราเกิดการคลายตัวแล้วเรียงตัวกันใหม่พอมันเรียงตัวกันใหม่ปุ๊บคอลลาเจนที่ผิวหน้าของเราก็จะทำให้หน้าของเราตึง
อืม
นะคะทำให้หน้าของเรายกทำให้หน้าของเราใสทำให้หน้าของเราฟู ส่วนใครที่เป็นหลุมสิวนะคะ พวกนี้คือเซลล์ที่ผิวหน้าเนี่ยมันตายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ MinnyD สามารถทำให้เนื้อที่ตายแล้วเนี่ยกลายเป็นคลายตัว และสามารถทำให้เนื้อมันฟูขึ้นมาได้
อ๋อ
ริ้วรอยต่างๆ ก็ทำให้มันยกขึ้นมาได้ ส่วนฝ้ากระจุดด่างดำที่เป็นจุดๆดำๆแต้ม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 พวกนี้จะไปปรับเม็ดสีถึงระดับชั้นเซลล์ไม่ใช่ครีมพอกหรือว่าครีมที่เอามาโปะด้านหน้า
อืม
ทาได้แค่ผิวระดับสองเท่านั้น
ก็คือมันไม่ลงไปลึกพี่มิ้น
ไม่ลงไปลึกแต่ MinnyD ลงไประดับเซลล์ชั้นสี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเห็นผลเร็ว
ค่ะอืม ค่ะ
นะคะใครที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD แล้วตอนนี้รับโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะหนึ่งขวด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยสั่งซื้อเลยมินนี่โปรโมชั่นพิเศษและลูกค้าเก่าวันนี้
ค่ะ
เพิ่มตังค์อีกสามร้อยเอาไปเลยอีกอีกขวดหนึ่งค่ะเท่ากับคุณได้สองขวดในราคา
โห
สองพันสองร้อย ถูกมาก
คุ้มมากค่ะ
จากราคาเต็มนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท
อืม
สั่งซื้อตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ นะคะคุณจะได้ไปเลยสองขวดเออสองขวดแล้วก็เดี๋ยวช่วงเบรกที่สามมาดูดวงฟรีๆกับหมอซีหรือหมอมวยค่ะ
ใช่แล้วพี่มิ้น อย่างนี้ต้องถามนิดนึงค่ะว่า
เนาะ ค่ะ
อย่างที่พี่มิ้นบอกไปว่ามันลงลึกถึงระดับชั้นเซลล์
จ้า
อันนี้พอดีว่ามันเหมาะเลยนะกับคนที่เคยแพ้สเตียรอยด์มา
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าบางคนคุณผู้ชมคะหรือว่าเคสตัวอย่างที่คุณผู้ชมจะได้ชมรูปต่อไปนี้
ค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นผู้ชายด้วย
อ่า
และเขาโดนโอ้โห เรียกว่าสเตียรอยด์กัดกินถึงขั้นเซลล์เลยนะ
ใช่เลย
ขั้นกล้ามเนื้อขั้นเซลล์คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันเห็นไหมเหมือนเป็นสิวซ้อนสิวซ้อนสิวอีกทีพี่มิ้น
ค่ะ อืมจริง
คือเจออย่างนั้นหลายๆคนบอกว่าบางทีเดินไปหาหมอตามคลินิกหมอบอกโอ้ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
อืม
นะคะ แต่ว่า MinnyD ก็
สามารถที่จะดูแลผิวของคุณได้ไประดับชั้นเซลล์ค่ะเคสของน้องฟรุ้งฟริ้งคนนี้นะคะก็คือเป็นเคสที่แพ้สเตียรอยด์มาใช้
ค่ะ
MinnyD แค่ขวดเดียวค่ะตัวแพ้สเตียรอยด์หายไปขวดที่สองหลุมสิวจะตื้นขึ้นใช้ขวดที่สามผิวเรียบเนียน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแต่คุณต้องใช้อย่างต่อเนื่องนิดนึงเคสต่อมาคือเคสของน้องเอ็มนะคะเน็ตไอดอลเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้เป็นสิวฮอร์โมน
สิวฮอร์โมนใช
สิววัยรุ่นซึ่งน้องอย่าหนีปัญหาตรงนี้
่
บางคนก็ปล่อยเลยนะ
อืม
ไม่ได้หนีหรอก
ใช่
ฉันไม่สนใจมันแต่เริ่มสะสมตั้งแต่การเป็นวัยรุ่นปุ๊บ
ค่ะ
โอ้โห พี่มิ้นขาแค่เข้ามหาวิทยาลัยหลายๆคนบอกว่านึกว่าผ่านสงครามโลก
ค่ะ อืม
ผิวหน้าคืออุกกาบาต
ค่ะ
หลุมลึกล่องลึก เพราะว่าอะไรบางคนบอกว่าเป็นก็ปล่อยเป็นสิวหนองเอากิ๊บดำกดกดกดแต่น้องเอ็มขนาดผิวผู้ชายดูแล้วกัน
อืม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  ใช่
หน้าใสกว่าเด็กผู้หญิงในโรงเรียนที่เดินสวนกันอีกอ่านะคะ
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าถ้าคุณดูแลเร็วหน้าคุณก็จะดีเร็วใสเร็วแล้วก็สตาร์ฟความเด็กไว้ส่วนปัญหาต่อมาก็คือปัญหาคนที่หน้าแก่มีริ้วรอย
อืม
นะคะอย่างรุ่นแม่เราหรือรุ่นประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ลูกค้ามินอายุสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ
โอ
เก้าสิบเป็นรุ่นของคุณยายอีกทีหนึ่งนะคะก็คือคุณแม่เนี่ยซื้อไปฝากคุณยายและคุณยายก็ใช้แล้วก็มีความสุข
้ ค่ะ อืม
นะคะเคสต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นรีวิวที่เราให้คุณได้ดูว่าใช้ before after before after เห็นการแตกต่างเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรผลิตภัณฑ์ MinnyD ใช้ได้ทุกเพศและทุกวัยใช้ได้สำหรับคนที่มีปัญหาหนักไปจนถึงคนที่ไม่มีปัญหาเลย
อืม
ส่วนใครที่แบบว่าเฮ้ยมินอายุเท่าไหร่ สามสิบแปด ค่ะเพื่อนวัยเดียวกันบางคนบอกว่าเฮ้ยแกสามสิบแปดทำไงวะไม่ต้องทำอะไรค่ะใช้
อืม
MinnyD ขวดเดียวจบ
ใช่แล้ว
นะคะแล้วต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ MinnyD ทำได้จริงๆนะคะเพราะว่าจากการวิจัยที่ประเทศสหรัฐเอ่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะกับคุณหมอที่สหรัฐเขาจับมือกันมีคุณหมอค่ะพยายามรักษาคนไข้ที่โดนแผลไฟไหม้
ค่ะ อันนี้แหละเห็นไหม
อันนี้นี่คือต้องขอพูดอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งคนที่ถูกแผลไฟไหม้แล้วทิ้งไว้นานๆเนื้อมันจะตายแล้วมันจะเกาะติดกัน
อืม ค่ะ
คุณหมอพยายามที่จะปลูกถ่ายเซลล์พยายามที่จะฉีดพยายามที่จะใช้ทุกอย่างเพื่อให้ให้แผลถูกไฟไหม้นั้นคลายตัวเพื่อจะให้แขนมันงอได้เหมือนเดิมนะคะปรากฏว่าใช้เวลานานมากก็ยังทำไม่ได้คุณหมอท่านนี้ไปอ่านผลงานวิจัยค่ะของนักวิจัยที่ผลิตสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์
อืม อืม
Swiss Garden เนี่ยที่อยู่ในขวด MinnyD เนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยไปอ่านวิจัยนี้เจอและปรากฏว่าสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวสามารถที่จะมีเซลล์ใกล้เคียงกับมนุษย์คุณหมอก็เลยเอาสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยมาทาแผลของผู้ที่ถูกไฟไหม้คนไข้คนเดิมรักษาไประยะหนึ่งแผลที่ถูกไฟไหม้สามารถคลายตัวเนื้อเนี่ยที่มันตายแล้วมันเกาะติดกันไปแล้วเนี่ยมันสามารถฟูขึ้นมาและมันสามารถสร้างตัวขึ้นมาใหม่และปรากฏว่าแผลเนี่ยจากที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเนื้อที่มันเกาะติดกันเนี่ยมันสามารถกลายเป็นแผลที่เรียบเนียน
อ๋อๆโอ้โฮ
ระยะที่สองของการรักษาของคุณหมอคือรักษาสีผิวให้มันสม่ำเสมอกันเพราะถูกไฟไหม้
ค่ะ
ระยะที่สามนะคะคือรักษาคนที่นะคะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร ผังผืดอะค่ะที่มันเกาะกันแน่นๆมากๆสามารถที่จะรักษาได้ถ้าคุณใจร้อนสามารถเอาเอ่อผลิตภัณฑ์ MinnyD เนี่ยฉีดเข้าหน้าก็ได้แต่ต้องผ่านมือหมอนะคะต้องผ่านขั้นตอนต้องผ่านหมอจริงๆแต่วันนี้ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ผลิตภัณฑ์
อืม
MinnyD มีคลินิกดังๆหลายที่นะคะใช้คุณภาพเดียวกันมาตรฐานเดียวกันโรงงานเดียวกันฉีดเข้าหน้าของคนไข้เขาจะผสมวิตามินซีผสมคอลลาเจนผสมอะไรแล้วแต่เพื่อให้หน้าเนี่ยมันกระจ่างใสเร็วแต่เราไม่ต้องผสมอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะคุณแค่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์
อืม
MinnyD ไปทาก่อนนอนก็ได้ผลเหมือนการฉีดเลย
โอ้โฮ
ได้ผลเหมือนการทำโบท็อกซ์ให้หน้าตึงให้ผลเหมือนการทำร้อยไหมให้หน้ายกให้ผลเหมือนการทำฟิลเลอร์ยกหลุมสิวขึ้นมาให้ผลนะคะเหมือนการทำศัลยกรรมทุกประเภทแต่เราใช้วิธีการทาอย่างเดียว
ค่ะ อืม เหมาะเลย
เหมาะเลย
สำหรับใครที่บอกว่ากลัวในเรื่องของนวัตกรรมซึ่งถามว่าดีไหมมันดีคุณผู้ชมขาแต่ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
แต่จะดีกว่าไหมถ้าแค่หนึ่งหยดก่อนนอนแล้วก็สามารถได้คุณประโยชน์หรือว่าคุณภาพที่เทียบเท่าแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอเน้นย้ำโปรโมชั่นส่งท้ายกันก่อนพี่มิ้นขา
ได้เลยนะคะใครที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ MinnyD ตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆสิบห้าท่านแรกค่ะจะมีสิทธิ์ดูดวงฟรีกับหมอมวยและหมอซีฟรีแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวเชียวในช่วงหน้าตอนนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ MinnyD หนึ่งกล่องราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสั่งซื้อตอนนี้ลดทันทีเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ถือว่าถูกแล้วนะลี่
ถูกที่สุด
ถูกที่สุดยังไม่พอให้ถูกกว่านั้นค่ะเพิ่มตังอีกสามร้อยค่ะคุณจะได้ใช้ด้วยไปฝากคนที่คุณรักด้วยให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้ให้ญาติให้ใครก็ได้ที่คุณรักนะคะเพิ่มอีกสามร้อยเอาฟรีไปอีกหนึ่งขวด
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดคุณได้สองขวดไปในราคา สองพันสองร้อย
ถูกต้อง
จากราคาเต็มนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทวันนี้โทรด่วนเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์สี่สี่ ได้ไป สอง ขวดราคา สองพันสองร้อย บาทค่ะ
โอ้โห
เอ อ ครบไหมล่ะ
คุ้มเวอร์นะคุณผู้ชม่ค่ะดูแลตัวเองบอกเลยค่ะว่าอยากจะมีสภาพผิวหน้าที่ดี
ใช
อยากจะย้อนวัยก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
จ้ะ
ไม่ต้องรออะไรแล้ว หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ
อืม
จะดีไหมรีวิวเป็นเครื่องโอ้โหพิสูจน์ให้แล้วคุณผู้ชมค่ะขนาดคนที่เขาแพ้หนักขนาดนี้
อืม ค่ะ
หรือว่าผลวิจัยก็เองนะคะที่บอกว่าโอ้โห คนที่ผิวไฟไฟไหม้เนี่ยคือผิวหน้าเรามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม เออจริงลี่อืม
ใช่ไหมเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นใครตอนนี้ที่อาจจะเป็นแค่รอยหลุมสิว หรือว่าอาจจะเป็นแค่รอยตีนกา ก็อย่าเพิ่งเครียดนะคะลองเอา
อืม
MinnyD ไปใช้ดู ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ และสั่งซื้อตอนนี้โปรนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่นานค่ะ เราจะมีการปรับเปลี่ยนโปรเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณโชคดีดวงดีคุณก็จะได้โชคในช่วงนี้ แล้วก็ได้ถูกที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
สองขวด สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ่าเอาเลยค่ะพี่มิ้นขาแต่แน่นอนเลย
อืมนะ อ๋อ ยังมีเซเลบ เซเลบ เซเลบ
โอ้ตายแล้ว
อ๋อ
พลาดไม่ได้นะคนนี้
ใช่ มีพี่ปิ๋มซีโฟนะคะ
อืม
ครูสอนเอ่อเต้น แล้วก็นักแสดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุณแม่
ถูกต้อง
นะคะ วัยสาวนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ MinnyD มีน้องใบเตยอาสยามนะคะ ที่ยังใช้ MinnyD ตั้งแต่ซีรีส์ที่หนึ่งจันยันซีรีส์ที่สองนะคะ แล้วก็ยังมีเราเอ่อกลุ่มของศิลปินหลายๆท่าน
รวมถึงพิธีกร
พิธีกร
คนในวงการต่างๆนะคะ ก็ต่างใช้ MinnyD นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นตัวช่วยเพราะผลลัพธ์ที่ได้เห็นออกมาบอกแล้วค่ะว่าผู้หญิงข้างๆพอลลี่ตอนนี้โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เดินไปที่ไหนเดินไปที่ซอยหอคุณผู้ชมค่ะใครก็นึกว่ากลมกลืนเด็กมัธยม เด็กมปลายเด็กมหาลัย เพราะฉะนั้นอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้กดโทรหา MinnyD เลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่าโทรสั่งซื้อกันมาได้อย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าช่วงหน้า
สี่สายสุดท้าย
รออยู่แล้วพี่มิ้น
ค่ะ
สำหรับการดูดวง
จ้ะ
ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าคิวหมอดูที่เรามาคุณผู้ชมขาดาราเซเลบหรือว่าคนในแฟนเพจเอง
ค่ะ
จองคิวรอแล้วรออีกแต่ว่าคุณเท่านั้นค่ะที่จะได้สิทธิพิเศษในการดูดวงแบบเจาะลึก
จ้ะ
ถามเรื่องอะไรก็ได้แค่ง่ายๆการเป็นลูกค้า
อืม
MinnyD ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ค่ะ
รับโปรโมชั่นไปนะคะ สองขวด สองพันสองร้อย บาท เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ดูดวงกันนะคะ กับรายการสวยแซ่บเวอร์
สวยแซ่บเวอร์
สนับสนุนโดย MinnyD เพราะเราอยากให้ทุกคนดูดี โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ห้า
ช่วงนี้นะคะ ดูดวงแม่นเวอร์เวอร์นะคะ โดยเฉพาะลูกค้า MinnyD ทุกคนได้ดูดวงแบบเจาะลึกเข้าไปถึงแก่นถึงส่วง อยากจะรู้เรื่องอะไรเจาะเข้าไป อยากจะรู้เรื่องอะไรแม่นแน่ๆ กับหมอซีขยี้ดวงขยี้ไปถึงส่วงของคุณเลยทีเดียว แต่ตอนนี้สำหรับลูกค้า MinnyD ทุกคนที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ MinnyD สามารถดูดวงกันแบบฟรีๆกับหมอซีขยี้ดวงกันนะคะแหมพลังมาเยอะเชียวแม่ตอนนี้นะคะ บอกโปรโมชั่นกันก่อนเลย ใครที่อยากจะดูดวงกันแบบฟรีๆ ไม่ต้องจองคิวนะคะ ดูกันได้ในรายการตรงนี้ ผลิตภัณฑ์ MinnyD หนึ่งขวดวันนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดทันทีเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ถ้าคุณเพิ่มเงิน สามร้อย นะคะ อีกแค่ สามร้อย คุณจะได้ฟรีไปอีก หนึ่ง ขวด ถ้าก็ได้ สอง ขวดในราคา สองพันสองร้อย บาท จากราคาเต็ม เจ็ดพัน เก้าร้อยแปดสิบบาท โอ้โห ลดไปเยอะค่ะ ซื้อสองขวดจะคุ้มกว่า
ค่ะ
รีบโทรมาที่หมายเลข ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่สี่ นะคะ กับ MinnyD วันนี้เลยค่ะ
ค่ะ จ้า และตอนนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับหมอซีขยี้ดวง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ะ แสบตาแสบตา
ถูกอกถูกใจกับหมอซี
อ่า
ถูกอกถูกใจตะกี้เห็นพี่มิ้นทำหน้าขยี้เลยขยี้เลย
ขยี้ ขยี้ขยี้
คันหลังมาเดินเกาให้หน่อย
เออเอออันนั้นซิว
เออ อ๋อเหรอไม่ใช่แล้วเหรอ
จะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าหมอซีเนี่ยเป็นการดูดวงโดยการผ่านไพ่พระจันทร์
เลย
ใช่
ซึ่งไพ่พระจันทร์เนี่ยจะเป็นไพ่ที่แตกต่างจากไพ่ทั่วไปยังไงนะคะหมอซี
ไพ่ ไพ่ ไพ่พระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่ที่สะท้อนอารมณ์จิตใต้สำนึกลึกๆของคนออกมา
ค่ะ
อืม
คือถ้าสมมุติเราจับได้อันไหนก็คือจิตใต้สำนึกของคุณจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อ
สะท้อนออกมาเลย
สมมุติว่าถามว่าหมอซีคะหนูเนี่ย
อืม อืม
จะประกวดได้ที่หนึ่งไหมคะจับมาหนึ่งไพ่สามารถชี้ได้เลย
ใช่
เลิศตรงนี้หมอซีคะแฟนหนูอะมีกิ๊กหรือเปล่าคะหยิบมาเลยอย่างงี้
ใช่
ห้าคนอย่างนี้
ฟันมาเลย
รู้เรื่อง
ถูกต้อง
ตายเลยถ้าห้าคนเลิกเถอะพี่ว่า
เลิกเลยใช่ไหมเหมือนน้องจียอน
เออ ไม่แล้วถามได้ลึกถึงขนาดที่ว่าหมอซีคะคือแฟนหนูอะช่วงนี้ไม่ค่อยทำการบ้านเลยอะค่ะเกี่ยวกับอะไรคะหยิบไพ่ได้ด้วยนะพอหยิบมาปุ๊บอ๋อเขามีกิ๊กอย่างนี้เลย
อืม
รู้เรื่องกันเลย
ถามได้ลึกขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องเบเบธรรมดาถามได้ง่ายมาก
อืม
แต่ก็ถามได้นะคะถึงเรื่องที่ดงที่ดินขายที่ดินขายเอ่อนู่นนี่นั่นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรถามได้แต่ตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังพูดคุยกับหมอซีนี้ให้เจ้าหน้าที่ของเราติดต่อลูกค้า
ใช่
MinnyD
ใช่แล้ว
นะคะที่เป็นลูกค้าเรานะคะ
ซึ่งหลายๆคนพี่มิ้นขาบอกเลยค่ะว่าชอบหมอซี
นี่
ถามจริงแล้วก็ตอบตรงตอบแรงเพราะว่าตามลักษณะไพ่อย่างที่พี่มิ้นบอกไปเป็นไพ่พระจันทร์เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมหรือว่าความรู้สึกของมนุษย์โดยตรง
ใช่ อืม อืม
ใช่
ซึ่งตอนนี้ค่ะหนึ่งในลูกค้า MinnyD เรามาแล้วต้อนรับเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรจ๊ะ
ปัดค่ะ
คุณขวัญ
ปัดปัดค่ะ
ฮะ
ปัดค่ะปอปลา
คุณปัดเหรอคุณปัดใช้ MinnyD เป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะใช้ดีค่ะ
ใช้ด
ใช้ดี
ใช้ไปกี่ขวดแล้วคะ
ใช้ไปตอนนี้ขวดเดียวอยู่ค่ะ
อ่า
ขวดเดียวเนาะถ้าจะซื้อตอนนี้มีโปรสองขวดนะพูดเลยอ่านะคุณปัดเป็นผู้โชคดีได้ดูดวงกับหมอซีขยี้ดวงกันนะคะตอนนี้ต้องเสียงแหลมๆนิดนึงอยากทำเรื่องอะไรคะคุณปัด
เออ
เออเรื่องแต่งงานค่ะ
ว้าวถามว่า
อืม
ธันวานี้ได้แต่งหรือเปล่าคะ
ธันวานี้ได้แต่งไหม
เฮ้ยมันใกล้แล้วนะ
ใช่
ทำไมจะไม่ได้แต่งล่ะจ๊ะ
อ้า
เอ๊ะ
กรีดฉันกรีดได้เลยเธอ
ได้แต่งได้แต่งเป็น
ตายแล้วประหางนกยุงดิ้นเออ
ฮะ
อ่า เป็นไปตามปรารถนา
พระจันทร์ไหมแกมองเงี้ยเป็นหางนกยุง
ฉันนี่ไง
อ๋อเหรอ
นะ คุณปัด คุณปัดจะได้แต่งงานตามปรารถนานะ
อันนี้เป็นไพ่อะไรคะหมอซีจ๋า
ธันวานี้
แสดงว่าเคยกำหนด เคยกำหนดไว้แต่เลื่อนมาหรือเปล่า
เอ่อพอดีจะเป็นมกราแล้วเลิกไม่ดีก็เลยจะเลื่อนเป็นธันวาหนูก็กลัว
อ่า
โอ้แมนเวอร์
ไม่ทัน
นะจ๊ะ อีกเดือนหนึ่งก็ได้แล้วเนี่ย
แมนเวอร์
ประมาณเนี้ย พฤศจิกาธันวาเนี่ยได้แล้ว
ว้าย
ใช่ค่ะ
ได้แต่ง
สมปรารถนาเลยใช่
เลิ ศยินดีด้วยนะคุณปาด
ค่ะ
เอ
อ่
เนี่ยเห็นไหม
คุณปัดอยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะ
อ่าแล้วแฟนจะจะสอบติดตำรวจไหมคะ
แฟนจะสอบติดตำรวจไหมหมีอซีจับไพ่ให้แล้วนะคะ
แฟนจะสอบติดตำรวจไหมหมอซ พรึบขึ้นมาเลยค่ะ
ติดยังไงก็ติดร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้า ย
ฟันไปเลยจ้ะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอหมอซี
ใช่ไพ่พระจันทร์บอกเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ติดเธอ
อืม
โชคดี
ผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่
นั่น
อืม
ค่ะ <laughs> ดีจังเลย
เธอมีแต่เรื่องโชคดีนะคุณปาด
น่าอิจฉามากเลยผู้
ใช่
น่าอิจฉามากเลยเธอ
หญิงคนนี้ งานก็จะได้แต่งแฟนก็จะได้เลื่อนตำแหน่งโอ
เนาะ
้
แล้ว
โอ้ยถามอะไรอีกตัว
แล้วเรื่องการงานนะคะ
การเงิน
ฮะ
การงานของหนูการการงานของหนูเอง
ก่อการงานของคุณปัดเอง
งานเหรอจ๊ะ
ใช่ไม่
ช่วงนี้เหมือน
พอดี
เหมือนอยากอยู่คนเดียวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
อ่า
นั่น ทำไมไหนเล่าซิ
อ๋อไม่หนูพอดีหลายเรื่องค่ะช่วงนี้เรื่องจะจะ
เรื่องคน เพื่อน
อืม
แต่งบ้างอะไรบ้าง
ทำงานตอแหลเยอะ
ว้ายโอ้ชอบหมอซีตรงนี้แหละ
อืม
หุยคุณปัดจริงหรือเปล่าที่เพื่อนที่ทำงานตอแหลเยอะ
ประมาณนั้น
ว้าย
นั่นเธอหมอซีขยี้ไปถึงซวงแล้วน่ะแม่นยิ่งกว่า
นั่น เธอก็เลยไม่อยากไม่อยากยุ่งกับใครไงฉันอยู่คนเดียวของฉันดีกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดฉันไม่ได้เป็นเพื่อนเขานะอ๋อไม่ใช่ไม่เอาเพื่อนตัวเองเหรอ
อย่างเงี้ย
โอ้แล้ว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 แบบนี้คุณปัดต้องต้องทำยังไงอะคะหมอซีต้องทำยังไงถ้าเจอเพื่อนแบบนี้
คุณปัดต้องทำยังไงดีนี่จากคุณปัดไพ่ Lover ขึ้นมาให้ความรักให้ความเอาใจใส่แล้วก็เปิดใจให้เขาเยอะๆเขา
คือ
อืม
อืม
เขาไม่ดีมาแต่เราดีไป
ใช่
อืม
ชนะคนด้วยความดี
ใช่ก็ก็
ซื้อใจเขา
ใช่
ใช่จ้ะเห็นไหมไพ่ใบนี้มันสวยมากเลย
อื ม
รูปมันจะอาจจะล่อแหลมนิดนึงนะใครไม่เคยเห็น
อยากจะได้ไพ่นี้เหลือเกินคืนนี้
อยากไปทำอะไรคุณพี่
ฮะอยากจะได้ไว้กอดไงเห็นไพ่
อ๋อ
อ๋อ
พระจันทร์เขากอดกัน
นั่นนั่นนะ
เฮ้ย
เออ
จูบด้วยนะ
แล้ว
จูบกันด้วย
อ่า
แล้วเรื่องการงานจะจะ
เนี่ย
ดีขึ้นไหมคะ
การงานจะดีขึ้น
จะดีขึ้นไหม
การ
ไหม
ของตัวคุณปัดเอง
งานของคุณเมื่อกี้คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์
อืม
อืม
ราชินีพระจันทร์การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ใช้เวลาประมาณสองเดือน
อ
นะแล้
อืม
ืม
วจะดีขึ้นเอง
อ๋อ
ช่วงนี้เงียบๆนิ่งๆไว้แล้วก็ทำไปตามหน้าที่ของเราเดี๋ยวจะดีขึ้นเองจ้ะไม่ต้องกระตกกระตากไม่ต้องคิดมากนะ
อืมไม่ต้องอยากอยู่คนเดียวตัวมอบความรักให้อีคนที่มันเกลียดเราขี้อิจฉาเราตอแหลใส่เรา มันเกลียดฉันใช่ไหมฉันก็ยิ้มให้มัน
กอดมันเลยแล้วก็จูบมันเหมือนไพ่ใบนี้
เออเออเออ
คุณ
เห็นปะ
มันเกลียดฉันมันตอแหลใส่ฉันก็ยิ้มให้
พระ
อ๋อ
แล้ว
มัน
แล้วอนาคต
เธอแล้วเธอจะได้ความรักกลับมาคุณปาด
ใช่ค่ะแล้วแล้วเอ่ออนาคตนี้มีโอกาสได้ทำส่งออกไหมคะ
ส่งออกหรือเปล่า
อนาคตได้ทำส่งออกไหม
ไม่ได้ทำนะคุณป่าเรื่องส่งออกเนี่ยพักไว้ก่อนนะจ๊ะ
อืม
ยังยังดวงยังไม่มาใช่ไหมคะ
ยังไม่มาไปแต่งงานก่อน
อ่า
อ้า ย
<laughs>
เธอเธอแต่งงานก็เลิศแล้วนะ
เออ
รอก่อนรอก่อนโอกาสข้างหน้านู่นอาจจะมีอีกก็ได้เนาะแต่ตอนนี้อย่าพึ่ง
ใช่จ้ะ ดวงตอนนี้ยังไม่ได้นะ
ใช่ทำอะไรอีกคุณปาด
อืมไม่เอาค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วค่ะว่ามีข่าวดีทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ่า
มีแต่ของดีๆงั้นถามเรื่องสุขภาพให้นะ
<laughs> ค่ะ
จ้า
สุขภาพช่วงนี้หรอสุขภาพช่วงนี้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยสุขภาพแข็งแรงดีคุณป่า
เธอเลิศมากเลยคุณปัดเธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก perfect
เธอเหงือกสีชมพูอ่ะ เออเธอสุขภาพ
อืม
ไปหมดทุกอย่าง
ดีอ่ะ
อยากสุขภาพดีต้องใช้ MinnyD ด้วย
ผู้ชายก็ดี อ่า
ชอบชอบหมอซีตรงนี้แหละค่ะยี่มินนี่ดีไปอีก
อย่าลืมนะคะเป็นลูกค้ามินิดีคุณปัดค่ะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่สี่ ชีวิตดีหมดแล้วเนาะหน้าเราต้องเปล่งปลั่งกับการเป็นเจ้าสาวนะ
โอ้
อ่าใช
อ่า
่
เลิศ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 
ขอให้โชคดีตลอดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปาด
สวัสดีจ้าคุณป่า
เออเลิศเลิศเลิศ
ร้อยครั้งนะหมอซีพูดตรงๆพี่มิ้นเท่าที่เราดูกันมาหลายๆคนจะพบกับปัญหา
อืม อืม
ความเครียดไมเกรนความรักไม่กิ๊กงานหนี้สินเงินหมุนไม่ทันการงานไม่รุ่ง
อืม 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 เออแกอย่าดึงเข้าตัวเองก็ดึงออก
เอาดึงออกดึงออกดึงออก
เออ เออดึงออก
เออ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 
เออเออเออ
ดึงออกดึงออกเออ
แต่นี่ก็ถือเป็นเคสดีๆ
ใช่
เนาะ
เนาะเพราะฉะนั้นนี่แหละหมอซีมันขึ้น
ใช่
อืม
อยู่กับการทำบุญด้วยใช่ไหม
ถูกต้องมันดวง
อืม
อืม
ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละคนจะมีแผนที่ชีวิตแตกต่างกันอยู่
ค่ะ
อืม
คือมันเป็นกรรมที่ทำมาตั้งแต่อดีตชาติมาส่งผลถึงปัจจุบันนี้
อื
อืม
มเอาอย่างนี้ตอนนี้ระหว่างรอสายลูกค้า
อืม
MinnyD รายต่อไปนะคะเราจะถามหมอซีดีกว่าว่าถ้าเราอยากจะส่งเสริมตัวเองให้เราแบบร่ำรวยค้าขายเงินคล่องมีเงินเข้ามาไหลมาเทมาอย่างเงี้ยเราต้องทำบุญแบบไหนดีคะ
อืม
อ่าโบราณท่านว่าไว้ว่า อยากสวยให้ถือศีลอยากมีกินให้ทำทานอยากมีปัญญาให้ภาวนา
อืม ค่ะ อืม
นะ การให้ทานจะส่งเสริมดวงของเราให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาแต่ถ้าอยากเกิดมามีรูปร่างหน้าตาที่สวยผิวพรรณดี
อืม ค่ะ
นะต้องถือศีลห้าให้ครบถ้วนแล้วก็
อืม
ถวายมินนี่ดี
น่ารักที่สุด
นี่ไงพี่มิ้นข้อห้านี่ไม่ได้เลยนะ
รถ ตรงนี้
อย่าให้เห็นฟังกี้วันศุกร์นะ
ฟังกี้ก็ฟังกี้ฉันตื่นแปดโมงตอนคืนฉันโปะมินนี่ดีตื่นเช้ามาหน้าฉัน
นะ เออ
อ่า
ยังเด้งคนจับไม่ได้
ถึงว่า
เป๊ะเลย
ว่าฉันไปฟังกี้มา
เอ
เป๊ะเลย
อเลิศอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบสุดกระหน่ำ
อืม เออ
summer sale
จริง
เราก็ต้องเลือกตัวช่วยดี
เพราะตื่นตีสี่ทุกวันตีสี่ตีห้าทุกวันตอนคืนเนี่ยก็รีบนอนพอคืนมันศุกร์ปุ๊บไม่ได้สิ
ๆอืม
มันเป็นคืนของเรา
อืม
เราไม่ได้จะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวแต่คืนนี้นะคุณผู้ชมคืนมันศุกร์นะพาไปฟังกี้ด้วย
นั่นไง
นะ
แต่ต้องกลับมาบ้านแล้วพอกด้วย
มินนี่ดีเพราะตื่นเช้ามาชาวบ้านจับไม่ได้นะคะว่าเมื่อคืนไปสโลสเลมาตีสองตีสี่
มินนี่ดีนะคะ อืม
จับไม่ได้จริงๆ
หมอซีพูดถึงอย่างนี้นะใช้ชีวิตแบบกระหน่ำ
เลิศ อืม
summer sale แบบพี่มิ้นเพราะฉะนั้นอยากให้ดูดวงโดยรวมของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้
เออ ค่ะ
นะคะบางทีอาจจะเพิ่งแบบว่าโทรสั่ง
อืม
อาจจะยังไม่ได้เข้ามาในสายของเราทันว่าช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรอืม
สิ่งที่ต้องระวังก็คือตอนนี้นะเศรษฐกิจบ้านเราไม่ดีเรื่องของขโมยขโจร
ค่ะ
ควรจะล็อกหน้าตรงหน้าต่างให้ดีเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงว่ามีคนแอบเข้าที่หน้าต่าง
อ๋อ ไหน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 
อืม
นี่เห็นปะ
อ๋อนิสัย
หน้าต่างใช่แล้วก็มาขโมยเงินมาขโมยเงินของเราไปนะต้องระวังเรื่องของขโมยขโจรแล้วก็
อืม วาย อ๋อ ค่ะ
บ้านควรจะเก็บจะล็อกให้ดีหรือฝากบ้านกับตำรวจตำรวจไว้
อื
นะ
มเออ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 
อืม ถูกต้อง
จะได้ปลอดภัยนะจ๊ะ
แล้วก็นะช่วงนี้ก็จะมีหยุดยาวอีกแล้วไง
อืม
อืม
ก็ต้องระมัดระวังกันช่วงนี้ระมัดระวังขโมยขโจรให้ดีเข้าบ้าน
ถูกต้อง
เออ
นะคะไม่ใช่บ้านเราก็บ้านคนอื่นก็เป็นหูเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากเป็นปอดเป็นม้ามให้เขานี่อ๋อ
โอ้ย เป็นเยอะ
เหรอ
แต่
ดูเฉยๆไม่ใช่ไปเข้าบ้านเขานะ
เอออย่า
เออไปด
อืมู
สังเกตสังกาเอ้ยเพื่อนบ้านเราเอ้ยคนนี้ไม่คุ้นเคยมันขึ้นหน้าต่างเนี่ยเออก็โทรบอกเพื่อนบ้าน
อืม ใช่อย่างน้อยไม่ใช่แค่บ้านของเรา
อ่าใช่
ข้างเราบางทีบางคนบอกไม่เกี่ยวกับบ้านฉันฉันรอด
เออ
<laughs> ฉันรอดแต่คุณผู้ชมมาขึ้นข้างบ้านเราได้วันหนึ่งเขามาบ้านเราได้เหมือนกันเพราะ
อืม อืม ใช่
เคยมีเคยมีเคส
ฉะนั้นต้องเป็นหูเป็นตานะ
นั่นยังไงคะ
นางไง
ปลอมตัวเป็นคนตัดหญ้า
นั่น
โอ้
อ่ามาตัดข้างๆบ้านอีกคนข้างบ้านก็ไม่รู้นึกว่าคนตัดหญ้าข้างบ้านจ้างมาที่ไหนได้ขนเซฟเข้าไปหมดเลย
อืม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  เลิ
โอ้โห
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ภัยมาทุกรูปแบบเนาะ
ศ
ใช่
อืม
ก็ต้องพึงระวังนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างที่ต้องระวังอย่าพลาดซื้อยังไงนะเจ้
จ้าสำหรับโปรโมชั่นของ MinnyD นะคะระหว่างรอสายลูกค้านะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ นะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ MinnyD คุณจะได้ดูดวงแบบเจาะลึกลึกลึกกับหมอซีขยี้ดวงอยากรู้เรื่องอะไรถามมาค่ะไพ่หนึ่งใบบอกเลยค่ะหนึ่งเรื่องอย่างชัดเจนไพ่สองใบคนอยากรู้สองเรื่องไพ่สิบใบคนอยากรู้สิบเรื่องโอกาสนี้เป็นโอกาสของลูกค้า MinnyD ที่จะได้ดูดวงกับหมอซีขยี้ดวงจริงๆหนึ่งขวด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ถูกมากแต่ถ้าคุณเพิ่มอีกสามร้อยคุณได้ฟรีอีกหนึ่งขวดใหญ่ๆเต็มๆเหมือนกันสองขวดแค่
อืม
สองพันสองร้อย บาทสั่งซื้อตอนนี้ได้ดูดวงฟรีๆมีเฉพาะรายการสวยแซ่บเว่อร์เท่านั้นค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหสุดยอดเล
นี่มาดูดวงให้เราคนละข้อดีกว่าหมอซี
ย ได้เลย
อยากรู้เรื่องอะไรเอ่ย
อยากรู้เรื่องความรัก
อืม อืม
แค่ความรั
ความรักหยิบมาหนึ่งใบจ้ะ
ก หยิบเองเลยเหรอตื่นเต้น
หยิบเองเลย
ได้จะให้ใครหยิบน้องเหรอ
โอ้ ยตื่นเต้นนะเรื่องของความรักมันเป็นยังไงนะ
ให้ผู้ชมให้คุณผู้ชมดูหน้าไพ่ก่อน
อะไรเลย
ฮึบ
ว้าย
นี่ เห็นไพ่ไหม
ทำไมมันนั่งเศร้าปากเบิ่นอย่างนั้น
เป็นรูปที่พี่มิ้นกำลังแก้ผ้านั่งกอดเข่าอยู่เหรอ
ทำไมล่ะหมอซี
ฉันอยากอยู่คนเดียว
แม่นยิ่งกว่าตาเห็น
อารมณ์อะอารมณ์มันอยากอยู่คนเดียวเลยเห็นปะไพ่ไปเนี้ยอืม นะ
ทำไมหมอซีแม่นอย่างนี้แล้วนี่คือใบอะไรอะคะ
มันมีความกลัวอยู่ลึกๆข้างในแต่ว่าใจหนึ่งก็อยากก็อยากได้ความรักใหม่ๆ
อื
ก็ยังปิดไม่สุดอะเนาะแบบ
ด้วย
ม
อืม
อย่างเงี้ยแบบ
เนี่ย
อย่างเงี้ยเนาะ
ตายแล้วเธอ
ใช่
คือตอนนี้เป็นคนอยากอยู่คนเดียวมากเลยเพราะอยู่กันหลายคนแล้วปวดหัว
แล้วทำไมต้องหลายคนล่ะ
เออ ฮะ
ทีละคน
ที่เอาเหรอ
จะไม่เวียนหัว
จะไม่เวียนหัวหรอ
อยู่ลำพังเอ้ยกี่กี่ตัวแล้วห้ามครบเป็นเจ็ดตัวโน้ต
หก
เดี๋ยวเขามารวบเลยวันนี้ค่ะได้พบความสนุกนะคะเคล็ดลับนะคะรวมถึงโปรโมชั่นเด็ดๆและยังแถมท้ายกันด้วยการดูดวง
ค่ะ
ดูโดยรวมให้กับคุณผู้ชมด้วย
อ่า
แต่ถ้าอยากดูแบบเจาะลึกนะคะเรื่องอะไรเราไม่จำกัดเลยทีเดียวนะคะเป็นลูกค้า MinnyD
ค่ะ
หน้าดีชีวิตดีจริงๆคุณผู้ชม
นี่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอซีขยี้ดวงค่ะขอบคุณค่ะหมอซีวันหลังมาขยี้ดวงอีกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้จ้ะ
อ๋อ
ชอบมากไพ่หนึ่งใบนี้ฟุ๊บฟุ๊บฟัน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 ของแม่นยิ่งตาเห็น
งั้นตอนส่งท้ายเราเต้นท่าซักผ้ากันดีกว่าขยี้อยู่โอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ได้โอเค สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ
สวยแซ่บเวอร์